สิ่งที่ MEDEZE กำลังเดินไปอีก ห้า ปีข้างหน้า คือการ to be self sustainable เราต้องลดการพึ่งพาจากวัตถุดิบของต่างชาติ เราต้องสามารถอยู่ได้ด้วยตนเอง เพื่อที่เราจะสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืน เรามีด้วยกันทั้งหมด สาม ปัจจัย key หลัก อันที่หนึ่งคือเราต้องสามารถที่จะสร้างโรงงานผลิตวัตถุดิบ เอ ที เอ็ม พี ของเราเอง ถ้าเป็นส่วนเหลือเราก็สามารถขายไปต่างประเทศได้ด้วย อันที่สองเนี่ยก็คือซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญหลักเลย ซึ่งเราทำมาแล้วอย่างน้อย สิบ ปีที่ผ่านมา คือการเป็นบริษัทของคนไทยนี่แหละ ที่มีวิจัยและพัฒนาเป็นของตัวเราเองเลย ตั้งแต่แรกที่ผมทำเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่เพิ่มศักยภาพ เพิ่ม effectiveness optimization เพื่อลดค่าใช้จ่ายครับ ความยั่งยืนจริง ๆ มันจะตอบโจทย์จากการที่คุณมี innovative product ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีวันหนึ่งถ้าเราสามารถที่จะสร้าง Product นวัตกรรมใหม่ปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถมี growth จากนั้นเพิ่มได้ขึ้นมาก ๆ เลย นวัตกรรมใหม่ของเราต้องสามารถจด patent ได้